พระเจ้าตรัสถามว่า คุณพอใจในวิถีทางของฉัน คุณโง่หรือฉลาดกันแน่? แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพระเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับฝูงแกะเล็กๆของพระเจ้า และสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ฉันได้ถวายและมอบของขวัญมากมาย ดูเถิดฝูงแกะเล็กๆของฉันก็ได้รับความรู้และการเปิดเผยอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ใครล่ะที่ขอบพระคุณฉันอย่างแท้จริง ใครบ้างที่ยินดีกับของขวัญของเรา ผู้ทรงถวายพระพรแด่พระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะความมีน้ำใจของพระองค์ และมีใครบ้างในพวกท่านที่ได้รับพรด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อเราให้ของขวัญแก่ผู้อื่น และผู้ทรงอวยพรนามของเราตามความประสงค์ของเรา หรือชื่นชมยินดีในความยินดีของผู้อื่นโดยกล่าวว่า อาเมน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ปิติยินดีในพระองค์และทางของพระองค์ ข้าพระองค์ได้รับพรตามน้ำพระทัยของพระองค์ แม้ว่าข้าพระองค์จะเห็นน้ำพระทัยของพระองค์กระทำในอีกทางหนึ่งก็ตาม และเมื่อพี่ชายหรือน้องสาวของข้าพเจ้าได้รับพร ข้าพเจ้าก็ได้รับพรด้วย เพราะพระมรรคาทั้งสิ้นของพระองค์ถูกต้องและดี ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงอวยพรประชากรของพระองค์ตามที่เห็นสมควร เพราะข้าพระองค์ได้รับพรตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกเวลาและทุกฤดูกาลด้วย แต่ประชากรของเรายังคงโง่เขลา และฝูงแกะเล็กๆของฉันก็อิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยาที่ไม่ชอบธรรมเป็นเพื่อนของคนโง่ ส่วนผู้ที่อิจฉาก็คว้าความริษยาเดินจูงมือกันด้วยความโลภ ยังมีคนอื่นปฏิเสธที่จะละทิ้งความเจ็บปวดในอดีต สร้างความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลจากผู้อื่นในตัวเองขณะเดียวกันก็ปล่อยให้ผู้ที่เป็นจุดสนใจของความปรารถนาของพวกเขา เพิกเฉยต่อสาเหตุที่ไม่ยุติธรรมของพวกเขา เพราะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้ และมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มองเห็น ผู้สำรวจจิตใจและความคิด ใช่แล้ว พระองค์ผู้ทรงประทานให้แก่แต่ละคน ตามพระประสงค์ของพระองค์เอง เหตุใดชนชาติของเราจึงยังนั่งพิพากษาผู้อื่นอยู่ ตัดสินคำและความตั้งใจของเราด้วยต่อต้านวิถีทางของเราหรือ เจ้าจะพยายามขึ้นไปเหนือผู้สูงสุดด้วยหรือไม่ คุณจะเอาบัลลังก์ของฉันไปไหม เพราะฉันบอกคุณว่าทุกครั้งที่คุณนั่งตัดสินและตั้งคำถามกับทางของฉัน คุณจะดำเนินตามความปรารถนาของซาตาน คุณติดตามทางของลูซิเฟอร์ เมื่อเราอวยพรผู้อื่น ทำไมท่านจึงไม่ชื่นชมยินดีในนั้น เมื่อฉันตำหนิคุณ ทำไมคุณถึงตั้งคำถามและต่อต้าน และแสวงหาสิ่งเดียวกันเพื่อผู้อื่น ฉันไม่ใช่พระเจ้าใช่ไหม เราไม่ได้ให้แก่แต่ละคนตามความเชื่อของตนตามที่เห็นอยู่ในใจของเขาหรือ เหตุใดคุณจึงตั้งแถวให้ฉันปฏิบัติตามความเย่อหยิ่งของคุณ หรือทึกทักเอาเองว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม เหตุใดท่านจึงเอาแต่เปรียบเทียบตัวเองอยู่เรื่อยๆ โดยรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ฉลาด ฉันได้เตรียมสถานที่ของคุณแล้ว เสนอวันขอบคุณพระเจ้า และยุติข้อเรียกร้องของคุณ ให้อภัยและอวยพรปล่อยวางและเชื่อฟัง รักกันและกัน จงชื่นชมยินดีในทุกสิ่งที่ฉันทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ่งที่ฉันมอบให้ผู้อื่น และเมื่อฉันเลี้ยงคุณ ก็จงรับประทานจากจานของคุณเองและขอบพระคุณ ฝูงแกะน้อยเอ๋ย มันเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้ว แต่หลายๆท่านก็ก้าวถอยหลังราวกับว่าไม่ใช่ชั่วโมงสุดท้าย เดินขึ้นลงเหยียบเข้าออกตามสะดวก แต่ให้รู้เถิด ผู้ที่หลงทางแล้ววิ่งถอยหลัง หรือเหยียบเข้าออกทางนั้น ไม่เหยียบย่ำทางแต่เป็นน้ำ และพลังอันแข็งแกร่งของพวกเขาเอง ไม่สามารถรักษาศีรษะของพวกเขาให้อยู่เหนือน้ำได้ และความมุ่งมั่นของพวกเขาก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาในวันแห่งหายนะได้ ดังนั้นจงฟังคำของเราและปฏิบัติตามด้วย จงฉลาดในการติดต่อกับเราจงถ่อมตัวลง และจำไว้ว่า บรรดาผู้ที่วิ่งมาหาเราย่อมได้รับพร เพราะพวกเขาจะได้รับพรเมื่ออยู่ต่อหน้าเรา ผู้ที่วิ่งมาหาเราแล้วเชื่อฟังคำของเราจะได้รับพรยิ่งกว่านั้น เพราะว่าพรของพวกเขาสมบูรณ์แล้ว และพวกเขาอยู่อย่างสันติ การปลดปล่อยพวกเขาจะต้องรู้อย่างแน่นอน ถึงเวลาแล้ว